ที่กับวันนี้ที่จะมากินบรอกโคลีนะคะกินบรอกโคลีมันให้สุขภาพยังแข็งแรง
แข็งแรงกินเลยลูกกิน งอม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  อร่อยจังเลย
อ้าว
อร่อยจังเลย เพื่อนๆอยากรู้ไหมคะบรอกโคลี่มีประโยชน์อะไรบ้างข้อที่หนึ่ง ทำนี้หนึ่งที่ทำนี้หนึ่ง ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ข้อที่สองทางนี้ ช่วยบำรุงผิวพรรณนี่ผิวพรรณจะขาวใสเลยนะถ้ากินบรอกโคลี่ กินไปเลยลูกกินไปอีกกินไปเลย
จะทำปลาหมึกที่ด้วย
มากินปลาหมึกด้วยเหรอ อร่อยจุงเบย ข้อที่สาม ช่วยบำรุงสายตาบรอกโคลี่นะลูกช่วยบำรุงสายตา ข้อที่สี่ ช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง ป้อนป้าหน่อย
แป๊บนึงอ่ะ
อ้าว
เดี๋ยวหนูป้อน
อ้าวป้าพี่ป้อนป้า
แป๊บนึง
อ้ำ ต่อไป ข้อที่ห้าทำนี้เนี่ย ข้อที่ห้า
ปลาหมึก
ช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งค่ะ
เหรอ
ใช่ ข้อที่หก ช่วยป้องกันอนุมูลอิสระที่จะไปทำลายเซลล์ของเรา ข้อที่เจ็ด
เด็กทำยังไงอ่ะ
ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้ ข้อที่เจ็ด ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเนื้องอก ข้อที่แปดช่วยป้องกันโรคหัวใจ ข้อที่เก้า ผักในตระกูลกะหล่ำมีความสัมพันธ์กับการช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดภาวะหัวใจวาย โอ้โห เดี๋ยวป้าป้อนมา เด็กเก่งอ๋อยังไม่หมดใช่ไหม อร่อยจังเลย อ่ะ เอาป้าป้อนอ้ำ
หนูกินเอง
ไม่เป็นไรป้าอยากให้ป้อนหนู อ้าววายวายตกเลยเอ้ยตกเพื่อนอันนี้ไม่เอาตกแล้วเอาไว้ตรงนี้ค่ะไม่กินนะนี่มันตกโต๊ะแล้วค่ะ
เอาไหม
อ่ะเอามาให้ป้าป้อนแล้ว อ่ะ ต่อไปข้อที่10ค่ะ ช่วยป้องกันโรคความดันโลหิตสูง โอ้โห
หนูชอบกินบรอกโคลี
อ่ะ ชอบกินบรอกโคลี่เหรอลูก กินเยอะๆนะคะบอกเพื่อนๆบอกเพื่อนๆให้มากินผักด้วยสิลูกบอกเพื่อนๆสิ
ก็คืออยากกินผักกับจีจี้ไหม
เพื่อนๆอยากกินผักกับจีจี้ไหม อย่าลืมกินผักกันทุกคนนะคะบอกสิลูก
อย่าลืมกินผักกันทุกคนนะคะ
โอเค
กินปลาหมึกด้วย
ปลาหมึกด้วยอ่ะ ปลาหมึกด้วย อร่อยจุงเบย ว้ายตกเลย กินผักกันทุกคนนะคะดีค่ะ อ่ะป้าป้อน
หนูป้อนปลามั่ง
อ่ะหนูป้อนปาก อ่ะบอกเพื่อนๆอย่าลืมกินผักทุกคนนะคะแล้วลาไปก่อนลูก บอกเพื่อน
อย่าลืมกินผักทุกคนนะคะที่ขอยาไปก่อนนะคะไม่ไปเจอกันที่หน้า
บ๊ายบาย
บาย